สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนามยอมรับ ทีมไทยเล่นดีกว่า หลังทีมสาวไทย คว้าแชมป์รายการ ฟุตบอลหญิง AFF U19 วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามเกโรราศรีวิจายา เมืองปาเลมบัง ประเทศอินโดนีเซีย การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี รอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุด U สิบเก้า พบกับทีมชาติเวียดนาม โดยในรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมา ทีมชบาแก้ว U สิบเก้า เอาชนะอินโดนีเซียมา เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง ส่วนทีมเวียดนาม เอาชนะเมียนมามา สอง ประตูต่อหนึ่ง ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชบาแก้ว U สิบเก้า เฉือนเอาชนะเวียดนามไป สอง ประตูต่อหนึ่ง พร้อมทั้งคว้าแชมป์อาเซียนมาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่สอง ส่วนคู่ชิงอันดับที่สาม อินโดนีเซียพ่ายแพ้จุดโทษให้กับเมียนมาด้วยสกอร์รวม สามต่อห้า หลังเสมอกันในเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังจากที่ทีมสาวไทย คว้าแชมป์รายการ ฟุตบอลหญิง AFF U สิบเก้า จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ยอดเยี่ยมแล้ว แพ้เพื่อเรียนรู้และสะสมประสบการณ์ มุมมองท่านต่อมาครับ พวกคุณได้พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ทำไม่สำเร็จ ทีมไทยใช้โอกาสได้ดีกว่า และครองบอลได้ดีกว่า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยสมควรชนะแล้ว แต่ถ้าหากพวกคุณได้ดูเกมการแข่งขัน พวกเขาก็ยังคงดีกว่าเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ การได้มาเตะแบบนี้ ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเด็กๆนะ รูปร่างของพวกเราเป็นรองทีมไทย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า มันคือความจริงที่ว่า พวกเขาพ่ายแพ้ในแมตช์นี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกคุณเล่นได้ดีแล้ว ขาดแค่โชคเพียงเล็กน้อยเท่านั้น อนาคตยังคงอีกยาวไกล หากล้มลง จงลุกขึ้นเพื่อคว้าชัยชนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ทีมไทยคู่ควรกับชัยชนะแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ แพ้ไทยสองวันติดเลย ทั้งฟุตบอลและวอลเลย์บอลชาย เห็นพวกเขาได้ชูถ้วยแชมป์แล้ว ก็อดเสียดายแทนไม่ได้เลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เด็กรุ่นนี้ตัวเตี้ยมาก เตี้ยกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ของเวียดนามอีก ในขณะที่ทีมไทยตัวสูง การจ่ายบอลริมเส้นก็เหมือนกับทีมชายไทยเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ โดยสรุปแล้ว ทีมไทยดีกว่ายังไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จนถึงตอนนี้ เอาชนะเวียดนามได้แค่หนึ่งนัด ในการแข่งขันระดับเยาวชน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า คิดผิดแล้ว ในปี สองพันสิบเก้า ทีมหญิงไทยชุด ยู สิบห้า เอาชนะเวียดนาม หนึ่งศูนย์ ในรอบรองชนะเลิศ ของรายการ ยู สิบห้า ชิงแชมป์อาเซียน คอมเมนต์ท่านมาครับ แพ้ใครก็แพ้ไป แต่อย่าแพ้ไทย มันเจ็บปวด ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ดูจากรูปแบบการเล่นแล้ว ก็สมควรแพ้ ความจริงแล้ว ทีมไทยนั้นดีกว่า มุมมองท่านต่อมาครับ ดูทีมไทยเล่นกับเวียดนาม แต่เหมือนเล่นกับกัมพูชาเลย สมควรแพ้แล้ว ไล่โค้ชคนนี้ออกไปน่าจะดีที่สุด คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทั้งเทคนิค การจบสกอร์ การประสานงาน รูปร่าง ความสูง ในวงเล็บ ความหนาของร่างกาย ทีมไทยดีกว่าหมดเลย เล่นบอลสไตล์เดิมอีกแล้ว ยังยืนยันที่จะเล่นสไตล์นี้ตลอดไป ในขณะที่ทีมไทย เรียนรู้การครองบอลแบบญี่ปุ่น และมีประสิทธิภาพมาก ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเวียดนามถึงยังคงดื้อรั้นจัง น่าเบื่อ ไม่รู้ว่าศูนย์ฝึกกำลังคิดอะไรอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แพ้ไทยอีกแล้ว รู้สึกเศร้ามาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทั้งทีมหญิงและทีมชาย เกรงกลัวทีมไทยหมดเลย ดังนั้น ปัญหาด้านจิตวิทยาคือกุญแจสำคัญ คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยเล่นบอลดูเนียนตาจริงๆ ความแข็งแกร่งด้านร่างกายของพวกเรายังมีน้อยเกินไป ได้อันดับสองก็ถือว่าโอเคแล้ว จงเรียนรู้จากประสบการณ์ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกคุณเล่นดีมาก มุมมองท่านต่อมาครับ พูดกันตามตรงเลยนะ ฉันรู้สึกอับอาย ทีมไทยเก่งรอบด้าน ส่วนเวียดนามเล่นไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย ครองบอลอยู่กับเท้าแท้ๆ แต่ดูงุ่มง่าม ส่งบอลก็ผิดตำแหน่งอีกต่างหาก แพ้ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ประเทศไทยมีผู้เล่นเยาวชนที่น่าจับตามองมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ไม่น่าเชื่อว่า ทีมไทยจะบดขยี้ทีมเวียดนาม มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ในอาเซียนมีผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น ไม่เวียดนามก็ไทย ดังนั้นพวกเราจึงไม่มีทางเลือก ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ พวกคุณสมควรชนะแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ทีมไทยเล่นดีมากเลยในวันนี้ และเอาชนะได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอให้โชคดีนะ จากเวียดนาม ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมไทยชุด U สิบเก้า เล่นดีจริงๆ และคู่ควรกับแชมป์แล้ว ยินดีกับทีมไทยชุด U สิบเก้า ด้วยนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมหญิงไทยชุด U สิบเก้า สมควรได้รับชัยชนะแล้ว เวียดนามเล่นรอบรองชนะเลิศมา หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที พอมาถึงนัดชิงชนะเลิศ วิ่งกันไม่ออกเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า น่าเสียดายสำหรับผู้เล่นเยาวชนหญิงของเวียดนาม แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากการแข่งขันทั้งเกมแล้ว ทีมไทยสมควรเป็นแชมป์ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ยินดีด้วยนะ ทีมไทยเล่นดีกว่า ทั้งทักษะ การจ่ายบอล การยิงประตู ยอดเยี่ยมหมดเลย ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ยินดีด้วยนะไทยแลนด์ หวังว่าหลังจากความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ เวียดนามจะพัฒนายิ่งขึ้นไปอีกนะ ในอาเซียน เวียดนามและไทย คือสองชาติที่มีพื้นฐานทางด้านกีฬาแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค คอมเมนต์ท่านมาครับ ถ้าหากกรรมการทันเกม การแข่งขันก็คงจะดีกว่านี้ แต่ไม่เป็นไร ถอยมาหนึ่งก้าวเพื่อก้าวเดินต่อไป ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า กรรมการดูจะเข้าข้างทีมไทยไปหน่อยนะ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า งี่เง่าอีกแล้วทำให้ชาวเวียดนามเสียหน้า ดูจากรูปแบบการเล่น ก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่าแพ้ และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า แพ้แล้วคุณรู้สึกเสียหน้ามากเลยใช่ไหม แม้แต่การจ่ายบอลยังทำไม่ค่อยได้เลย อย่าไปโทษกรรมการเลย ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย โฟโต้เครดิต เพจฟุตบอลทีมชาติไทย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนามยอมรับ ทีมไทยเล่นดีกว่า หลังทีมสาวไทย คว้าแชมป์รายการ ฟุตบอลหญิง AFF U19 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ